ก็ของเพชรนะวันนี้เราก็จะมาดูเนาะ ว่า necromancer เนี่ยเวลามี ENigma เนี่ย นะเราจะเห็นคำว่า one teleport เนาะเออนั่นแหะคือ skill blink มันจะเป็นประโยชน์กับ necromancer ยังไงบ้าง ไป
But Raven, rest well.
ข้อดีเนาะมัน เราจะเห็นแล้วว่ามอนน่ะ จะมารวมตัวอยู่ที่เราหมดเลยตอนเราวิ่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเออ อืม คือมันจะช่วยลดปัญหาแบบมอนเดินติดผนังหรือว่า มอนไปเดินมั่วที่อื่น พอเราเราบิงเนี่ยมอนมันจะรวมกัน เราอยากจะตีตรงไหนปุ๊บเออก็บิงไปตรงนั้นเลย แต่ว่าจุดที่ต้องระวังคือเราจะบิงไปกลางวง แล้วมอนอ่ะจะไม่ตี summon เรานะ มอนจะตีเราแทน จุดนี้ก็ต้องระวังด้วย ประมาณนี้ เราจะช่วยลดปัญก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะ การมีไอเทม ENigma เนี่ยจะช่วยได้เยอะมากช่วยได้หลายตัวละครเลย เอ่อ ทำให้ฟาร์มเร็วขึ้น ไปจุดที่ฟาร์มได้เร็วขึ้น ลดปัญหาทหารรับจ้างไปตีตัวอื่นหรือว่า monster เราเนี่ยไปตี หรือว่าไปอยู่ที่อื่นเออพอเรา blink ทีเดียวเรา คุณก็จะเห็นแล้วนะว่าเออมันจะไปรวมกันที่เดียวกัน มันจะทำให้ง่ายต่อการ control เนาะ โอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้โอ้ มีคลิปไหนอีก ก็จะมาโพสต์หน้าเพจก็ฝากกดติดตามและฝากกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ